สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เราอยู่กันที่ตลาดสีหอม นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในตอนกลางคืนนะฮะ ก็ยังคึกคักอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังดูคึกคักกันอยู่ คนก็มาเดินตลาดกันเยอะ เห็นบอกว่าร้านนี้ทุเรียนถูกนะ ดังในติ๊กต็อกด้วย เดี๋ยวดูกัน ทุเรียน ทุเรียน 22 ก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะ ก็ถือว่าถูกนะครับ มาคนมุงกันเยอะเลยนะฮะ
그 이제 임대하시던 장모님 한 분 있었는데
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ เดินดูบรรยากาศในตลาดกันแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็เนี่ยนะ ก็คึกคักกันอยู่นะครับ ผมว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย อยากจะกินอะไรตอนไหนนะ แถวบ้านผม แถวอำเภอ แถวบ้าน แถวจังหวัด แถวบ้านผมนี่ยังหากินข้าวยากกว่านี้นะฮะ ผมว่าที่เนี่ยมีของกินตลอดคืนนะ คึกคักอยู่นะ แล้วก็คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะพอสมควรนะครับ เดินดูบรรยากาศยามค่ำคืน แต่เสียดายนะ ผมไปติดฝนอยู่ที่หาดทรายฟองนะครับ มาถึงนี่มันก็ค่ำ แต่ทางนี้ฝนไม่ตกนะฮะ วันนี้วันหวยออกด้วย 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็คงจะลดลงไปเยอะแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะ แล้วก็ย่านที่ผมอยู่ ที่ผมไปได้ห้องพักเนี่ย ก็จะเป็นของคนเวียดนะฮะ กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง โอ้โห ผมนี่ปวดหัวเลย โอ้ เดี๋ยวนี้นะครับ ทุกคนครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะให้กินเนี่ยบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เขาจะมีที่นั่งกิน หลังจากที่มีข่าวนะครับ ตลาดปิดไปช่วงหนึ่ง นะมีเขาเรียกอะไร เป็นข้อพิพาทกันช่วงหนึ่งนะ สำหรับ แม่ค้าชาวขายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เขาก็มาเปิดกันใหม่ นะฮะ มาเปิดกันใหม่แล้วก็จัดโซนนะครับ จัดโซนให้พ่อค้าแม่ขายเรา ได้ค้าขายกัน นะครับเป็นที่เป็นทาง เราจะออกยังไงกันเนี่ย โอเคยังไงเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในตลาดแล้วกันนะครับ แต่ก่อนขายกันริมถนนนะครับตอนนี้ก็ จัดให้เป็นที่เป็นทางแล้ว นี่ไง จะเป็นโซนของกิน เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเภทอาหารญี่ปุ่น นะ ทางนี้ก็เป็นปิ้งย่าง คนทำงานเลิกงานหรือว่าวัยรุ่นก็มักจะมาเดินกัน นะครับ บรรยากาศตลาด3 ทุ่มนะครับทุกคนครับ3 ทุ่มแล้ว โห อันนี้กุ้งตัวเป็นๆเลย ทำเป็นกุ้งเต้นนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับได้กลับมา เป็นตลาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากช่วงนั้นรู้สึกว่าจะมีข้อพิพาทว่าจะอะไรอ่ะ ยกให้คนต่างชาติมาสัมปทานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ กลับมาเหมือนเดิมแม่ค้าชาวขายก็ได้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมต้องเดิน ต้องรีบเดินในบางช่วงว่าเขามีเพลงนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็ เปิดเพลงไทยกันอ่ะลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเยอะอยู่นะ คนก็เยอะอยู่นะพูดถึง ไปเดินดูเรื่อยๆ ก็คิดว่าพามาชมบรรยากาศตลาดกลางคืนกันแล้วกันนะครับ โอ้อันนี้น้ำสบายดี
สบายดี
บาท แวะจอดเบิ่งก่อนแม่ค้าผลงาม
ขอบใจ เด้อ
โอ้โหสวยมาก ก็บรรยากาศดีนะครับคึกคักกันนะฮะ โอ้มันก็น่าเดินตรงนี้แหละทุกคน เราต้องพยายามที่จะหลบเพลงหน่อย ก็จะมี เกาหลี จีน เวียดนามนะครับ แต่ว่าผมว่าคนเวียดนามนี่เยอะนะแถวนี้ เยอะมากเยอะมาก อันนี้ก็เป็นประเภทยำ นะ แบบ ผมเดินเนี่ยบางครั้งก็อยากจะหยุดนะ แต่มันก็ ด้วยคนที่เดินมาข้างหลังนะฮะ มันก็ต้องก้าวอ๋อฝั่งนี้เดี๋ยว ดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะจัดให้เป็นที่นั่งนะครับ เป็น ที่นั่งให้กับลูกค้า มานั่งทานกันนะครับ โอ้ โซนนี้จะเป็นที่นั่ง โอเค นี่นะครับ ผมจะ เอาจริงคุณผู้ชมครับผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ยเพราะว่า แต่ละที่ก็เพลงไทยทั้งนั้นเลย โอ้ย จังใดน้อนี่น้อ อันนี้ก็เป็นหอยย่าง เข้าอีกสักซอย เอ้ยผมก็แปลกใจว่าวัยรุ่นบ้านนี้เมืองนี้มันหน้าตาดีกันนะวะ เนาะ เข้าท่าเข้าท่า เนี่ยก็มีชาวต่างชาตินะครับ เป็นฝรั่งก็มาเดินชอบเดินเที่ยวกันตอนกลางคืน หาซื้อของกินกันนะครับ คึกคักคึกคัก มันละลานตาไปหมด <laughs> ร้านไส้กรอก ไส้กรอกสมสีหอม ก็ผมว่า จะให้ผมพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนลาวที่แท้จริงเนี่ย ผมว่า คนอีสานนั่นแหละหน้าตา นะครับเพราะว่าที่นี่เขาเปลี่ยนแปลงกันไปหมดแล้วไง ผมว่าเขาจะออกทางเวียดนามกันหมดแล้ว นะฮะถ้าอยากจะดูหน้าคนเราจริงๆเนี่ย ดูคนอีสานน่ะใช่เลย นะครับ แต่ที่นี่อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว หน้าตาก็ ถ้าไม่บอกว่าลาวก็ไม่รู้นะฮะ จะดูไม่ออกซะด้วยซ้ำไป ตุ๋นขาไก่ เนี่ยครับวัยรุ่น เดินกัน ลืมเลย พามาอัปเดตนะครับ ตลาดสีหอมตั้งแต่เขาทำใหม่นี่ผมก็ นี่แหละก็เพิ่งเข้ามา เพิ่งเคยเข้ามาเนี่ยนะฮะ จะดูบรรยากาศโดยรอบว่า เขาอยู่กันยังไงเขาทำอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนนี่จะอยู่ประมาณข้างถนนบริเวณนี้นะครับ จะเป็นลานยาวสองฝั่งถนนเอาง่ายๆว่า จราจรติดขัดอะนะ จราจรก็ คือเขาคงจะจัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบให้เหมือนกับว่า รถลาไปง่ายแล้วคนก็สัญจรกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยแถวนี้เห็นไหมเขาก็ห้ามจอดรถนะ แต่ก่อนจอดกันไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ห้าม ชมกันภาคกลางคืนนะครับ อัปเดต บรรยากาศตลาด เนี่ยโดยประมาณก็แล้วกันนะครับผม ก็เป็นตลาดใหญ่อยู่นะครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะจบยังไงล่ะ <laughs> ดูดีไปหมดนะครับ ตลาดสีหอม เดือนสิงหาเนาะ 2024 ก็ครั้งหนึ่งนะครับใครที่มาเที่ยวที่สปป.ลาวนี่ก็ ผมว่าน่าจะมาสักครั้งหนึ่ง เนาะ โอเค คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พามาชมบรรยากาศก็คิดว่าผมเดินรอบแล้วล่ะ นะ เดินรอบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเข้าที่พักพักผ่อนละรู้สึกจะเดินเยอะละ ปีนี้อายุเยอะน้ำหนักเยอะด้วย <laughs> โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย นะครับไทยอินเตอร์ออนทัวร์ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ